สุขสบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำนะครับพี่น้อง ค่ำนางจังสิเข้าบ้านจังซี่ล่ะค่ะ มื้อนี้สิมารีวิว รีวิวโซลาร์เซลล์นะ ขนาดใส่เสาไม้ที่บ่ตรงนะนี่ ยิ่งสูงยิ่งสว่างเป็นวงกว้างนะพี่น้อง เบิ่งนะ ติดโซลาร์เซลล์รอบบ้านเนาะ มีทั้งหมดหกหลอด แต่เพิ่งติดห้าหลอด อีกหลอดหนึ่งไอ้ตัวจับมันเสีย สิมารีวิวพี่น้องเบิ่งตอนกลางคืนมันเป็นจังใดนะ ที่บ้านพอลล่านั่นเองจ้าพี่น้องจ้า พอมืดนางจังเข้าเมือ โซลาร์เซลล์เปิด ยิ่งสูงยิ่งสว่างพี่น้อง เออ เลิศ คือเลิศน่ะ สมราคาแปดร้อยจริงๆ ราคาแปดร้อยบาท มันสว่างเป็นรอบเนาะ มันบ่ได้สว่างด้านเดียว คือพวกบ้านอำมาลาใส่เขาสิใส่สว่างด้านเดียว สำหรับพอลล่า พอลล่าใส่สว่างรอบนี่ เสานี่สูง น่าจะสูงประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด โอ้ หก เจ็ด เมตรพู้นแหละ เออ ยิ่งสูงยิ่งสว่าง ดูสิพี่น้อง สว่างแฮง เออ เลิศ แต่พวกเสาเตี้ยมันก็สิสว่างเป็นมุม นี่ นี่เตี้ย เสาที่เตี้ยเดี๋ยวใส่น้อง เปลี่ยนใหม่ให้มันสูงเท่ากันเบิด เพราะว่าไอ้ตัวสูงนี่มันเลิศแฮง มันสว่างเป็นแบบรอบเลยอะ เออ แบบดีอะ จะได้บ่ได้ย้าน เวลาเราออกไปอยู่ พออีกบ่กี่มื้อก็สิได้ออกไปอยู่ เห็นบ่ คันสูงนี่มันสิสว่าง อันนั้นสูงธรรมดาเด้นี่ อันนั้นน่าจะประมาณสี่เมตรก็ยังสว่างส่ำนั้น แต่อันนี้น่าจะหกเมตรได้ สว่างคัก คือว่าเลิศนะ แล้วก็สิมีมุมนั่นนำเนาะ กุ้มคืนถึงเช้าบ่ได้พี่น้อง ซื้อมาหลอดละ เจ็ดเก้าเก้า จากลาซาด้านั่นเองเนาะ แต่คันซื้อแบบเป็นเหลี่ยมคือที่บ้านอำลาซื้อ พอลล่าเคยว่าไปซื้อเนาะ อันนั้น พันสอง พันสาม ถึง พันห้า เนาะ แล้วแต่นี่ แต่ว่านางมักแบบนี้มากกว่ามากนี่มันสิสว่าง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง แล้วมีระบบสัมผัส ถ้าไปใกล้มันสิสแกน เออ นี่ชอบเสานี้ว่ามันสูงว่ะน้อง ทรายติดสูงคัก เสานี่เลิศแฮงนี่ แจ้งคักพี่น้องนี่ เลิศ สั่งจากลาซาด้าราคา เจ็ดเก้าเก้า เห็นบ่นี่ มันสิสว่างรอบ รอบๆ เลยอะ ถือว่าเลิศนะคะ อลังการ ส่วนไฟบ้านก็สิติดตามมุม เป็นไฟขอบตามมุม อันนี้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็อยากรีวิวไฟอะ เออ เลิศนะ นางเพิ่งมาสังเกต เพราะว่าเพิ่งเปิดเด้ เพิ่งเปิดวันนี้ เมื่อวานนี้เช้าได้ทั้งวัน เพิ่งเปิดวันนี้ ถือว่าเลิศมาก นี่ เออ อลังการ งานสร้าง ดูไฟรอบๆ เลิศ มักไฟเสานี่ค่ะ สว่างแบบ โวยวงกว้างกว้างแฮงว่ามันอยู่สูงเนาะคือว่าล่ะ แล้วก็มีเสาดีสว่างอีกมุมหนึ่งเลิศ หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าครบ หลอดทีนึงก็จะใส่ริมสระ เลิศบ่พี่น้องคะ รีวิวไฟโซลาร์เซลล์แบบเลิศๆหรูหรามาเห่า รีวิวซื้อให้พี่น้องเบิ่งก็ซื้อแหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศซ้ำไปที่นี่ ที่ประตูผลักเข้าเนี่ยเป็นไอเดียของนางเองนะคะนางให้ผลักเข้าค่ะ ผมเป็นว่าสร้างเหตุผิดนะนะให้ผลักเข้าจ้ะ โซฟาหรูหรามาเห่า นี่จ้ะ โอเคครับพี่น้องค่ะซับนี่แหละค่ะรีวิวไฟให้เบิ่งค่ะคือเลิศคืออลังการเลยค่ะ